สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเค้กกล้วยหอมสูตรไวท์ช็อกโกแลตกันนะคะ สูตรนี้ทำง่ายค่ะ เนื้อนุ่มละมุนไปดูกันค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาทำ buttermilk กันก่อนนะคะ เราใช้นมสด 50 กรัม ผสมกับน้ำมะนาว 1 ช้อนชา คนให้เข้ากันแล้วพักไว้ค่ะ ต่อไปเราใช้กล้วยสุกนะคะ 170 กรัม บดให้ละเอียดค่ะ จะใช้เป็นกล้วยหอมหรือว่ากล้วยน้ำว้าก็ได้นะคะ บดให้ละเอียดแบบนี้นะคะ เราพักไว้ค่ะ หลังจากนั้นเราใช้น้ำตาลทราย 150 กรัม ใส่ลงในชามผสมตามด้วยไข่ไก่ 2 ฟอง อันนี้ใช้เบอร์ 2 นะคะ หลังจากนั้นตีให้เข้ากันค่ะ ค่ะ ตีให้ส่วนผสมเขาเข้ากันค่ะ ให้ไข่และน้ำตาลเขาเข้ากันดี ให้น้ำตาลละลายนะ เขาจะเริ่มเปลี่ยนสีเป็นแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วล่ะค่ะ หลังจากนั้นเรานำ buttermilk ที่เราทำไว้เมื่อสักครู่นี้ใส่ลงไปค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ตามด้วยเกลือเศษ1/4ช้อนชาค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันดอกทานตะวัน 70 กรัมค่ะ ใครจะใช้เป็นน้ำมันรำข้าว น้ำมันคาโนล่าก็ได้นะคะ น้ำมันมะพร้าวก็ได้ คนให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นเติมกล้วยบดลงไปจะให้หอมก็ใช้กล้วยหอมนะคะ ใครมีกล้วยน้ำว้าก็ใช้กล้วยน้ำว้าก็ได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ หลังจากนั้นสำหรับของแห้งเราใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ 200 กรัม ผงฟูครึ่งช้อนชา และเบกกิ้งโซดาอีกครึ่งช้อนชา ผสมรวมกันนะคะ ในส่วนนี้เป็นไวท์ช็อกโกแลตเราใช้ 40 กรัม ละลายไวท์ช็อกโกแลตให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็นำมาใส่ในชามผสมค่ะ เราละลายในไมโครเวฟก็ได้นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราก็ร่อนของแห้งใส่ลงไปได้เลยค่ะ ค่ะ เราก็ร่อนเพื่อให้ตัวแป้งเขาละเอียดเนียนมากขึ้นนะคะ แล้วก็ร่อนเอาสิ่งสกปรกออกไปด้วยค่ะ หลังจากนั้นตะล่อมส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ อย่าคนนานเกินไปนะคะ จะทำให้ตัวเค้กของเราเหนียวนะ ค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีแบบนี้ค่ะ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้ว ใครจะเพิ่มท็อปปิ้งเป็นลูกเกดเป็นถั่วชนิดต่างๆก็ได้ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เทใส่พิมพ์ค่ะ พิมพ์กูกระดาษไขให้เรียบร้อยนะคะ ตัวเนื้อขนมนะคะ ไซส์อยู่ที่พิมพ์ประมาณ 1 ปอนด์ถึง 2 ปอนด์นะ ถ้าใครอยากได้ความสูงเนี่ยก็ใส่พิมพ์ไซส์ประมาณ 1 ปอนด์นะคะ อยากได้ไม่ต้องสูงมาก เตี้ยๆนิดนึงก็ใช้พิมพ์ 2 ปอนด์ค่ะ ใส่เป็นถ้วยคัพเค้กก็ได้นะคะ หรือว่าใครจะใช้เป็นพิมพ์โลฟก็ได้ อันนี้แล้วแต่ที่เรามีเลยค่ะ หลังจากนั้นเพื่อเพิ่มความน่ากินเราก็ตัดกล้วยมาวางตามภาพเลยค่ะ แล้วก็โรยด้วยไวท์ช็อกโกแลตค่ะ เราจะโรยด้วยถั่วต่างๆก็ได้อัลมอนด์เม็ดมะม่วงหิมพานต์ได้หมดเลยค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรทำง่ายไม่ต้องใช้เครื่องตีนะคะ แล้วก็เนื้อขนมเนี่ยนุ่มละมุนนะคะ ไม่แข็งนะ หลังจากนั้นนำเข้าเตาอบอุณหภูมิ 170 องศาเซลเซียสประมาณ 40 นาที อุณหภูมิแล้วแต่เตาแต่ละบ้านอุณหภูมิต่างกันสังเกตจากเตาของเรานะคะ อบสุกออกมาก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ ตัดออกมาก็จะได้เนื้อเค้กแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ ก็หากใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งทั้งทางช่องทาง YouTube ช่องทาง Facebook IG และก็ TikTok นะคะ Krua Maenai หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ